การเลือกอุปกรณ์ป้องกันไฟกระชาก หรือว่า Surge Arrester เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่การไปเลือกซื้ออะไหล่ธรรมดาธรรมดาชิ้นหนึ่ง แต่มันคือการตัดสินใจทางวิศวกรรมที่สำคัญมากๆเลย ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ มันก็เหมือนกับการคัดเลือกสุดยอดบอดี้การ์ดมาเพื่อปกป้องโครงสร้างพื้นฐานที่มูลค่ามหาศาลของเรานั่นแหละครับ
ลองนึกภาพตามนะครับ เราจะปกป้องอุปกรณ์ที่ราคาสูงลิ่วจากภัยคุกคามที่มองไม่เห็นอย่างฟ้าผ่าที่มีพลังงานระดับพันล้านโวลต์ได้ยังไง โอ้โห นี่เป็นสถานการณ์ที่เดิมพันสูงมากสำหรับความมั่นคงของระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ
คำตอบก็คือเราต้องจ้างบอดี้การ์ดครับบอดี้การ์ดผู้ปิดทองหลังพระ ที่คอยดูแลความปลอดภัยของระบบไฟฟ้า ซึ่งในทางเทคนิคเราก็เรียกเขาว่า Surge Arrester และนี่แหละครับ คือคอนเซปต์หลักที่จะพาเราไปทำความรู้จักกับอุปกรณ์ชิ้นนี้กันให้มากขึ้น
เอาละครับ มาเริ่มกระบวนการคัดเลือกกันเลย เราจะใช้เกณฑ์ทางไฟฟ้าต่างๆ เนี่ย มาเหมือนกับการสัมภาษณ์งาน เพื่อประเมินทักษะและความสามารถที่จำเป็นที่สุดของบอดี้การ์ดคนสำคัญของเรากัน
คำถามข้อแรกที่เราต้องถามผู้สมัครคนนี้เลยก็คือ ในวันทำงานปกติในสภาวะปกติเนี่ยสามารถรับมือกับความเครียดต่อเนื่องได้มากแค่ไหน นี่คือการดูความสามารถพื้นฐานที่สุดในการทำงานแบบ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด เลย
ในทางเทคนิคเนี่ยนะครับ เราเรียกค่านี้ว่า maximum continuous operating voltage หรือสั้นๆว่า UC พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นค่าแรงดันไฟฟ้าสูงสุดที่ Arrester จะทนได้แบบต่อเนื่องตลอดเวลา ซึ่งกฎเหล็กข้อแรกเลยก็คือ ค่า UC ของ Arrester ที่เราเลือกเนี่ยจะต้องสูงกว่าหรือเท่ากับแรงดันของระบบเสมอ
ถ้าเปรียบเป็นคนนี้ก็คือความอึดหรือ stamina ล้วนๆเลยครับ เป็นความสามารถในการยืนระยะ ยืนปฏิบัติหน้าที่ได้ตลอดเวลา โดยไม่มีพลาด ซึ่งเป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่ขาดไม่ได้เด็ดขาด
โอเค ผ่านเรื่องความอึดไปแล้วคำถามสัมภาษณ์ข้อต่อไป แล้วถ้าเจอศึกหนักล่ะ ถ้าต้องเจอกับการโจมตีที่ทั้งยืดเยื้อและรุนแรงขึ้น บอดี้การ์ดคนนี้จะยังแกร่งพอที่จะเอาอยู่ไหม ค่านี้เราจะเรียกว่า rated voltage หรือ UR นะครับ มันเป็นตัวที่บอกว่า arrester เนี่ยจะทนสภาวะแรงดันไฟเกินแบบชั่วคราวได้ดีแค่ไหน สภาวะที่ว่าก็อาจจะเกิดจากเหตุการณ์ไม่ปกติในระบบ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นแค่ช่วงสั้นๆ สิบ วิอะไรแบบนี้
นี่แหละครับคือความแกร่งหรือ toughness คือหลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เลือก UR ต่ำๆ ก็น่าจะป้องกันได้ดีกว่าสิ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะครับ มันเหมือนบอดี้การ์ดที่แรงต้นดี แต่แผ่วปลาย พอเจอศึกยาวๆนี่หมดแรงเอาดื้อๆเลย ซึ่งอันตรายมากครับ อาจจะเสียหายจากความร้อนได้เลย
เอาละครับ พอเราเช็คความอึดความแกร่งพื้นฐานกันไปแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาประเมินภัยคุกคามที่เราต้องเจอ เพื่อที่จะได้เลือกระดับพลังของบอดี้การ์ดให้เหมาะสมกับภารกิจ
Arrester เนี่ยนะครับ หลักๆ เลยมี สอง คลาส คือ Distribution Class อันนี้เปรียบเหมือนหน่วยรักษาความปลอดภัยทั่วไปครับ ใช้กับระบบแรงดันไม่สูงมากที่ภัยคุกคามหลักคือฟ้าผ่า ส่วนอีกคลาสคือ Station Class อันนี้คือหน่วยรบพิเศษชั้นยอดเลยฮะ ใช้กับระบบแรงดันสูงที่ต้องเจอภัยคุกคามที่ซับซ้อนกว่า คนละเลเวลกันเลยครับ
แล้วในกลุ่มหน่วยรบพิเศษหรือ Station Class เนี่ย ก็ยังมีการแบ่งยศแบ่งระดับกันไปอีกนะครับ จะเห็นว่าไล่ตั้งแต่ Class S L S M ไปจนถึง S H ความสามารถในการรับพลังงานนี้สูงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย พูดง่ายๆคือ ยิ่งคลาสสูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งรับมือกับภัยคุกคามที่รุนแรงได้มากขึ้นเท่านั้น
มาถึงบททดสอบที่อาจจะพูดได้ว่าสำคัญที่สุดเลยก็ได้ นั่นคือบททดสอบปฏิกิริยาครับ เราจะมาดูกันว่าบอดี้การ์ดของเราเนี่ยไวแค่ไหน และที่สำคัญคือ มีระยะห่างที่ปลอดภัยหรือ protective margin เพียงพอหรือเปล่า
ค่าที่เราจะดูกันคือ protective level หรือ uplift ครับ ให้คิดภาพง่ายๆแบบนี้นะครับ ตอนที่บอดี้การ์ดกำลังสู้กับไฟกระชาก ค่า uplift ก็คือแรงที่กระเด็นมาโดนอุปกรณ์ที่เราต้องการจะปกป้อง เพราะฉะนั้นยิ่งค่านี้น้อยเท่าไหร่ ก็แปลว่าอุปกรณ์ของเรายิ่งปลอดภัยมากเท่านั้นครับ
และนี่คือตัวเลขมหัศจรรย์ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ นี่คือระยะห่างเพื่อความปลอดภัยหรือ safety margin ขั้นต่ำที่เราต้องมี ระหว่างความสามารถในการป้องกันของ Arrester กับความทนทานของอุปกรณ์ เป็นกฎเหล็กที่ห้ามละเลยเด็ดขาด
วิธีเช็คก็ง่ายนิดเดียวครับ แค่ไปดูว่าอุปกรณ์ของเราทนแรงดันได้เท่าไหร่ ที่เรียกว่าค่า B I L แล้วก็มาดูว่า Arrester ของเราป้องกันได้ที่เท่าไหร่ หรือค่า U L P จากนั้นก็แค่เช็คให้แน่ใจว่าค่าความทนของอุปกรณ์ มันต้องสูงกว่าค่าที่ Arrester ปล่อยผ่านมาอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ้าว แล้วถ้าคำนวณออกมาแล้ว มันไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละครับ ทีนี้จะทำยังไงดีล่ะ
ทางแก้ก็คืออัปเกรดครับ เลือก Arrester ที่มีคลาสพลังงานสูงขึ้นไปอีกระดับ เช่นจากคลาส S M เป็น H H เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย Arrester ที่คลาสสูงกว่ามักจะมีค่า protective level ที่ต่ำกว่า ก็เหมือนบอดี้การ์ดที่เก่งกว่า ก็จะป้องกันได้เนียนกว่า ปล่อยให้แรงกระแทกผ่านมาถึงตัวเราน้อยลงนั่นเอง
โอเคครับ ผ่านการสัมภาษณ์เรื่อง skill ทางไฟฟ้ามาหมดแล้ว ด่านสุดท้ายก็คือการตรวจร่างกายครับ เราต้องดูให้แน่ใจว่าบอดี้การ์ดคนนี้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมหน้างานจริง
ก็เหมือนดูว่าเขาใส่ชุดเกราะมาถูกหรือเปล่านั่นแหละครับ อย่างแรกเลยคือวัสดุภายนอก ถ้าที่ทำงานมีมลภาวะสูงก็ต้องเลือกแบบโพลิเมอร์ แล้วก็ต้องดูเรื่องระยะยืดผิวฉนวนให้เข้ากับระดับมลภาวะตรงนั้นด้วย ความแข็งแรงก็สำคัญนะครับ ต้องทนแรงลม ทนกระแสลัดวงจรไหว หรือแม้แต่ความสูงของพื้นที่ติดตั้ง ก็มีผลเหมือนกันครับ
เอาล่ะครับ มาถึงตรงนี้เราก็ได้ข้อมูลมาครบถ้วนแล้ว ถึงเวลาสรุปเพื่อทำการตัดสินใจ จ้างงานบอดี้การ์ดคนนี้กันแล้ว สรุปง่ายๆ สี่ ขั้นตอนในการเลือกบอดี้การ์ดที่ดีที่สุดนะครับ หนึ่ง. ประเมินความอึดและความแกร่ง ก็คือเลือกค่า U C กับ U R สอง. ประเมินภัยคุกคาม แล้วก็เลือกคลาสของ Arrester ให้เหมาะสม สาม. ทดสอบความไว เช็คให้แน่ใจว่ามี protective margin เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และสุดท้ายขั้นตอนที่ สี่ ตรวจร่างกาย ดูว่าเหมาะกับสภาพแวดล้อมหน้างานหรือเปล่า เห็นไหมครับว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่การเดาสุ่ม หรือเลือกตามความรู้สึกเลย แต่มันเป็นกระบวนการทางวิศวกรรมที่มีหลักการชัดเจน ที่ต้องสร้างสมดุลที่พอดีระหว่างประสิทธิภาพกับความน่าเชื่อถือ โดยทั้งหมดนี้ก็จะมีมาตรฐานสากลอย่าง IEC หกศูนย์ศูนย์เก้าเก้า ห้า คอยกำกับดูแลอยู่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะฝากไว้ก็คือ บอดี้การ์ดที่ดีที่สุดไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุดเสมอไปครับ แต่คือคนที่ใช่ คือคนที่เหมาะสมที่สุดกับภารกิจนั้นๆ ทีนี้คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วระบบไฟฟ้าที่เราพึ่งพากันอยู่ทุกวันนี้ มีบอดี้การ์ดที่ใช่คอยคุ้มกันอยู่อย่างเหมาะสมแล้วหรือยัง